นั่นนะนี่แหละนะครับเอาเอาไปโอกาสหน้าจะได้ผู้บ่าวผมมาดูอยู่ดอกบ้านเฮานี่คันมีโอกาส จังไปขอตะเว้นเว้น <laughs> พ่อแม่เอ๋ยจวนเวลามอไก่ สิได้ห่างกันไกล ไปโพ้นกำลำบ้านอื่น ปลุกลูกหลานว่าให้เตือนหมอลำลาลงจากงานตะเวนแจงส่องมา เห็นบ่ลุงแม่ป่าสันสะอาดลุกสิขึ้นกลับอีกเมื่อใดละนอ ครับ สิพบกันคือวันนี้ หน้าเวทีฟังจนแจ้งเบื้องบทบาทการแสดงจนเกือบแจ้งใกล้สว่าง มาเสียดายว่าสิห่างไปคนทางห่างบ้านละคุณทานเจอบ่ลืม หัวใจแสนป้าเพิ่มแฟนเรื่องกันไปแรงนุนซึ่งน้ำใจบ่ไล่คุณในเพิ่มบุญพระคุณลาม มาฟังลำมาขึ้นบ้านให้พ่อแม่สุขสำราญคืนบ้านในเรื่องเรือน มีเงินแสนเงินหมื่นถูกวันคืนอย่าพบคุมพระคุณคุมอย่ามนมอง ดีใจหลายอายเลยน้องที่มาซอยเป็นแรงใจพวงมาไหล ย่อยกยืนมาบ่ลาเวน แสงตาเวนสิมาพอง ก็ฟ้าเป็นสีทองเลยจำพอง สีลา ก่อน เอาเท่านั้นละอายเอ้ยโอกาสรุ่นยังฟังฟังเบิดหลายงานรุ่นสิว่ามีแนวเฮ็ด <laughs> อ่ะ เดี๋ยวจะให้เพิ่นเปิดให้ฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิดให้ฟังเด้อนางฟ้ายาพิษ ผู้แสดงก็อิดอ่อนผู้ฟังลำก็อ่อนลาสงเหงาง่วงบ่ได้นอน ใจคือน้ำอ่อนตอนแต่เมียเพิ่นสิไกลนี่หน้าเวทีที่มาพบอีกบ่น้องพนังเอ่ย คนงามเอ่ยแฟนอาย ยืนยิ้มทรงอยู่ไกลหลายหยาบมา พี่อายสิสั่งดลปานใดก็ตามสร้างอย่าลืมกันเด้อยอดสู่ให้เธอหูอายคิดถึง ส่งสายตาซึ่งซึ่งแต่หัวคำจะล้ำจบการแสดงกระจนกบพี่ศิลาละเด้อน้อง ตาเหลียวมองแต่น้ำเจ้า บาดสิห่างใจเหงา อย่าลืมอายเธอสู้ปล่อย คือทอดกันวันละน้อยโบกมือลาเอิ้นสั่งน้อง เอาเสียงร้องเป็นส่งทางเอิ นี่น้อง อาบาสาสินหมอลำหน้าลงสะก่อนพี่น้องเอ้ยบ่จะไก่ดีๆเวลาจีจนมา อยากฟังหาลองหารุ่นก็ยังคอยไปหากันนะครับราคาเป็นกันเอง นะครับอีสานโปรโมชั่นขอบคุณด้วยนะครับนักดนตรีจากสร้างฝันน้ำกันบอ <laughs> สายไหมรีเทิร์นวิชัยน้อยส่องแสงนะครับ อัจฉรา